กลับมาติดตามรับชมกันต่อครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน กับเหตุการณ์รถแบคโฮ SANYsy215c ฟ้าบันดาลติดโหลมครับท่านเปา มีเอาน้ำมาราดแท็ก เพื่อให้เกิดความหล่อลื่นหรือเปล่าเนี่ย ติดโหลมอยู่บนหลังคันฝั่งทิศเหนือ โซ่ล็อกด้วยเอา ติดตั้งแต่อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ดึงกันมาดึงกันมา จนไปถึงตรงนู้นอ่ะ แต่ยังไม่พ้นยังออกไม่ได้ พยายามตะเกียกตะกายอยู่ ใจเย็นใจเย็นท่านเปา ป๋าพูนกำลังเอาน้ำมาราด เดินตักน้ำมาดึงกันหลายรอบแล้วแต่ไม่ขึ้น ยังเป็นหลุดออกจากจุดนี้ไม่ได้ งานขุดลอกหนองน้ำบ้านดอนมนที่ตำบลดอนมนสตึกบุรีรัมย์ครับ โดยทีมงานฟ้าบันดาล นี่จัดว่าเป็นทีเด็ดเลยนะเนี่ย ติดอยู่บนหลังคันเนี่ย นานๆทีจะมีให้เห็น เอาพร้อมที่จะ เกี่ยวบุ้งกีครับ เอาดึง ไม่ขยับ ขยับอยู่ประมาณ10 เซน เป็นอะไรท่านเปา ฮะ ดินดูดดินดูดเนี่ยขุดฝั่งนี้ออก มันล็อกข้างนี่ เดี๋ยว ท่านเปา ป๋าพูนมาขุดเลยทั้งทางเนี่ย เนี่ยดินมันโอบอยู่มันดูด ต้องขุดฝั่งนี้ออกเปิด ดินดูดทั้งสองฝั่งเลยนะครับมันสวิงตัวไม่ได้ ต้องเปิดออก แล้วนี่ก็ดึงกันอย่างเดียวด้วย ปุกกี้ฉีกหมดแล้วมั้งเนี่ย ทีมงานสายโหดด้วย ป้า ขุดนี่เลยขุดออกหมดเลยเนี่ย นั่นละ นั่นละพ่อใหญ่จัดไป นี่ทีเด็ดฟ้าบันดาล โดนโซ่ จับไปอีกป๋า จับไปอีก คนขับเก่าเก๋ากึกท่านเปา คนขับใหม่ล่าสุด ป๋าพูน คนใหม่ช่วยคนเก่าแล้วตอนนี้ เป็นดินปนโคลนที่โยนขึ้นมา แล้วทีนี้พอเรามาเดิน ที่จะรับดินทอยดินออกไปเนี่ยมันยืนไม่อยู่ยืนนานๆแล้วมันจม พอจมไปจมมาดิ้นไปดิ้นมาก็ลงเรื่อยๆอย่างที่เห็นครับ อันนี้ถือว่าขึ้นไปแล้วนะอยู่ตรงนี้นี่หนักเลยเนี่ยตรงนี้ นี่ขึ้นไปแล้ว มีอะไรเด็ดๆให้ลุ้นให้ดูอยู่ตลอดเลย ทีมงานฟ้าบันดาล โล่งๆอย่างนี้นี่ ก็จะเห็นช่องจะขึ้นอยู่ ฝั่งนี้ ฝั่งตัวเดิน นี่ครับฝั่งตัวเดินครับอยู่ฝั่งนี้ อ้าวบ้านี่ เตรียมตัว เกี่ยวบุกกี้ครับ ขยับแล้วแต่ว่ายังมุดอยู่ ถ้าใช้สลิงนี่ปิวแล้ว แต่ว่าเป็นการเกี่ยวบุกกีนะมันมุด ดึงแล้วมันมุด ยังไงต่อ ส่งสัญญาณกันแล้วท่านเปา ขุดอีก เอาพร้อมดึงอีกว่าแล้วก็จวด ฮะ จ้างขวดใหญ่หนึ่งบอสหนาที่เฮ็ดให้คักปานนี้นะ <laughs> โอ้ยนี่ดินตัวนี้มันพังทับ พังหมดแล้วพังด้านข้าง ท่านเปา ดินตัวนี้มันพังใส่เจ้า เนี่ยมันถล่มลงมาแล้วมัน มากดฝั่งนี้ เนี่ยดินเนี่ยที่ทอยขึ้นมา
รถจมชักโคก รถจมชักโครกเคยเห็นไหม
ฮะ ยังเกาะ
รถจมชักโครกไอ้น้ำไม่จมหรอก
ได้จดไปบ่นี่จักหลุมแล้วเนี่ย จักหลุมแล้วอยู่นี่ได้จดไปบ่ ติดจักเทียแล้ว บ่แม่นดอก
รถมันต้องมาเลย รถกองมาเลยไม่มี ก็ใจมันมาถอยแล้วมันจะวิ่งก่อน จะถอยนี่ออก
เขาย้ายไปแล้วเขาย้ายแล้วไปแล้ว ขันเจ้า
ไอ้ด้วนไอ้เป๋
ขันเจ้าว่าคืนนี้
ไอ้นี่ไอ้ด้วนไอ้เป๋ไอ้อะไรนะ ที่เราผสมประกอบ
แอวไหล
เออแอวไหล ไอ้นั่นไอ้ด้วนไอ้นี่ไอ้เป๋
เดี๋ยวขันเจ้าว่าคืนเดี๋ยวย้ายพี่โม่กลับมาแท้ แม่นว่า นี่เดี๋ยวดินนี่แหละมันไหลไปทับนี่ เอาไป เอาไป ไป ไปแล้วไปแล้ว
เอา
อ่า
คอยมาพูดโทษ ตาเขาให้กู้ มาพูดโทษ
<laughs>
โอ้ย ตากล้องจะได้รับเอาไว้ น้อง เอาบ้าคอย อันนั้นตัวเดินบนเด็ก เลยอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อยู่ในท่าเชิดขึ้นแล้วครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ย มีลุ้น แล้วมันอยู่ข้างกองดินด้วยดินมันถล่มลงมาใส่ ฝาข้างจากที่ยุบอยู่แล้วยุบไปอีก
โก้ชุดไหนเป็นงาน
ฮะ
โก้ไหนเป็นงาน
อยู่ใส่
โอเบ
จักแล้ว
เจ้าโก้ตายของเจ็ดเนี่ย
โอ้
จอดที่ทางข้างหลังโอเบน่ะขี่รถลงมา
เดี๋ยว เอาพร้อมยัง เดี๋ยว ขุดดินออกอีกหน่อยครับด้านหน้า เตรียมพร้อม ใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกนิดเดียว พยายามจะดึงตัวเองแต่มันไม่เป็นผลครับ รอบนี้น่าจะขึ้น ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปออกไปวะเนี่ย ท่านเปา ปลอดภัยครับ ผิดแต่โซ่ขัดยังเดินไม่ไป ไป นี่ร่องรอย ติดอยู่บนหลังคันนะ แกอยู่ตรงนี้ประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะ ดิ้นกันอยู่ประมาณ2 ชั่วโมง โอเคปลอดภัยครับผม